ตอนที่ หก สยามท่ามกลางไฟสงคราม ภาพและฉากที่เห็นในคลิปนี้ สร้างขึ้นเพื่อประกอบการเล่าเรื่อง อาจไม่ตรงกับเหตุการณ์จริงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดรับชมเพื่อความเข้าใจและบรรยากาศเท่านั้น เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เสียงปืนเงียบลง แต่ความเงียบนี้ช่างอึดอัดและหนักหน่วง ประเทศไทยไม่ได้พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง แต่ต้องยอมเปิดทางให้กองทัพญี่ปุ่น เดินทัพต่อไปสู่พม่าและมลายู นี่คือข้อตกลงที่แลกมาด้วยชีวิตคนนับไม่ถ้วน เพื่อซื้อเวลาและเพื่อรักษาความอยู่รอดของชาติ กรุงเทพเต็มไปด้วยธงอาทิตย์อุทัยและกองทหารต่างชาติ ทหารไทยและประชาชนต้องอยู่ท่ามกลางแรงกดดันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่ในหัวใจของคนไทย ไฟแห่งศักดิ์ศรีและการต่อสู้ยังคงไม่ดับสิ้น นี่คือบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่ขมขื่นที่สุดครั้งหนึ่ง วันที่ไทยถูกบีบให้เลือกทางเดินที่ยากที่สุด และแม้สงครามโลกครั้งที่สองจะลุกโหมต่อไป ประเทศไทยก็ยังคงยืนหยัดเพื่อรอวันพ้นจากไฟสงคราม